เบา เบาเบา
อ่าอ่าอ่า
เอ อ ดันดันดันแม่ดันเชื่อบ้านเบา
เออดัน เออเสื้อไหมเอาสิเสื้อไหม
มือแม่มือโกะโกะ มือโกะแม่
เออมือเกาะ
เออ
ยิ้มยิ้มสยองหรือเปล่าเนี่ย สยองหรือเปล่า โอ้ยต้องเติมละมั้งสักกักหนึ่งเลยนะ
มันเลิกเบรกนะเว้ยมันกดโต
เดินมาในเราบายบาย
เยียงไปเจลากเอ้ยเยียลักเตเยีย
แตกสามลูกเรียงกันนะ
อืม
แตกจากหลังไปมันเหมือนกดโซ่ไว้เลย
ពីដើម គេចេះ ទៅពីទូ បីទូគេឡើងទៅលើឡា ទៅអីទៀត គេឡើងតែងតែ
อ่า เอาเอา รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอดขึ้นฝั่งได้ไหมโอ้ กระดึบกระดึบ เอาฝรั่งยังลุ้นครับตาตั้งเนี่ยฝรั่งลุ้นตาตั้งเลย
มันไม่หันมาคูดดินก่อน
เอาไหลไหลไหล
เอ้ยเอาไปคูดดินแต่ว่า
เอาดินดึกมั้งเอาดินดึก
เออ
เอาดินดึกมั้ง
คูดดินไปเลย มันเลิศแล้วนะ
อ่าเฮ้ย
อันเน่าเนอะอัน
คนขับบอกเอ้ยอะไรของมึงวะ
ไอ้นั่นก็รอดแล้วสั่งที่นั่นเลย เดี๋ยวกลับบ้านให้มันล้างรถโทนละเลยคนเดียวไอ้ปากไม่
อ่า ไอ้พวกนั่งบนฝั่งนี่อะไรของมึงวะ ใช่ไหมเจ๊กุ้ง เอาไอ้นู่นก็จะถอยอย่างเดียวแล้วเอา
แต่อยู่หกโลน่ะใช้งานได้อยู่
ตั้งลำตั้งลำรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับตูมตาม
กินคะแนนแล้วแบบ กินคะแนนเลย ดูแต่มาเราเดียววะกินยำ
ไปขยับขึ้นไป
ยกนิ้วยกนิ้วเลย ยกนิ้ว
ตรงนิ้วไหน
ยกนิ้วเชียร์
ดำดำ ดำ
อ่า อ่าสุดยอดสุดยอดเออ เอาตักเลยตักเลย
ตักเลย
ตักยอมเมื่อกี้เลย เตรียมตัวลุยกันต่อครับ รับประกันความมัน
นี่ ไปออกรถมาในงานแรก
ฮะ งานแรกอะไร
งานอย่างงี้
อ๋อ ตั้งแต่ออกรถมาสามปีนี่เพิ่งงานนี้งานแรก อ้าวเริ่มกันเลยครับผมได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาลุยกันต่อแล้ว เราอยู่กับทีมงานสอจริตลำครับ วิ่งงานปากบ่อ เล่นโคลนเล่นขี้ตมอยู่ในช่วงนี้ยังไม่หมดนะครับโคลนยังไม่หมด ก่อนหน้านี้ลงไป ปรับพื้นที่ด้านล่างครับตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว ขุดเลยครับ เป็นงานของฝรั่งนะครับฝรั่งใจดีอยู่ฝั่งโน้นครับ อันนี้มานั่งคุมด้วย ฝรั่งมาได้เมียไทยอยู่ที่นี่นะครับ เทกันปากบ่อครับรถไมคโครทำงานเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละประมาณพันกว่าบาท เกือบเกือบสองพัน แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ หกล้อวิ่งเป็นเที่ยวเที่ยวห้าสิบบาทครับเทปากบ่อใกล้ๆร้อยเมตร จังหวะออกตัวจะมีดันตูดหรือเปล่า ส่วนตัวผมว่ามีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ เรียบร้อยโดนครับโดน โดนแล้วดันแล้ว โอ้ ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับ ไปแล้ว ตูมตาม ชุดนี้ก็จะจะเป็นชุดของ อ่าอีซูเดก้านะครับทั้งสองคันเนี่ย ส่วนชุดของเมก้าก็จะเป็นชุดต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นคิวของเสี่ยกุ้งครับ ถอยยาวลงไป ปล่อยตัวเมื่อไหร่แล้วบันเทิงแน่นอน ฝั่งของที่เทครับ โอ้โห ยกไปแค่ครึ่งเดียวนี่ไหลหมดเลย ปล่อยตัว เดี๋ยวตามไปดูที่เทหน่อย ใกล้ๆไม่รู้ว่าถึงร้อยเมตรหรือเปล่า ไม่ต้องสืบครับเปื้อนหมดแล้วครับ โอ้ โอ้ ถอยยามาครับตุมตาม ไปอีกไปอีก อีกอีกอีก ไปอีกไปอีก ไปอีก อยู่ใกล้ไม่ได้โคลนกระเด็นใส่ ปล่อยตัวเอาอีกแล้วครับ ลั่นดีเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่ตูมตามนะครับ สำหรับชุดนี้ ปล่อยตัว ฝาท้ายระเบิดหรือเปล่า โอ้ฝาท้ายระเบิด โชคดีว่าดิน โคลนไม่ไหล นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม รอชุดต่อไปเลยแล้วกันนะครับ